ก็สวัสดีครับ วันนี้รุทธนะมีเรื่องเล่า ก็มีพระสมเด็จมาให้ ท่านได้ ชมกันอีกแล้วนะครับ องค์นี้เป็นพระโชนะครับเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายดู นะครับ ความงดงามขององค์พระนะครับ จะค่อยขยายดูนะครับ เราจะเห็น เนื้อที่หนึกนุ่มนะครับค่อยๆขยับขึ้นไปด้านบนนะฮะ ดูที่พระพักตร์เป็นทรงผลมะตูมนะครับ องค์นี้ด้านบนตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็น เม็ดมวลสารสีดำเนี่ยครับเม็ดดำ แล้วก็เห็นเม็ดแดง เม็ดแดงที่กระจายทั่ว นะครับ บริเวณองค์พระ ซุ้มนะครับที่โค้งสวยงามนะฮะ พระหัตถ์พระกรนะครับ ข้างซ้าย ตรงที่ จะลาดลงมาแล้วก็มีกิ่วลงนะฮะตรงนี้ เข้าพิมพ์หมดทุกอย่างเลยนะครับ ดูตรงชั้น นะครับชั้น โต๊ะหมู่โต๊ะที่นั่งนะครับ3ชั้นนะครับ แท่นนั่ง สวยงามมากครับ องค์นี้ เป็นองค์พระที่งดงามจริงๆครับตั้งแต่ผมได้มาเนื้อนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความยุบความแยกความย่น ความแตกระแหงแตกลายงา ครับเนี่ยคือความงามของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือด้านหลังของพระสมเด็จ ด้านหลังนะครับ จะมีเหมือน รอยรักเก่านะครับ ที่ฝังเข้าไปในเนื้อนะครับ ครับ ที่หลุดออกมาแล้วเนื้อหลุดเนื้อเน่า ตรงนี้เป็นเนื้อ ครับเนื้อ A เลยครับ เนื้อเกรด A เลยครับหนึกนุ่ม ตุบตับครับเหมือนขนมตุบตับครับ สวยงามมาก สวยจน อธิบายไม่ถูกเลยฮะ คือเห็นแล้วตราตรึงใจทางนี้นะครับ เห็นนะครับ เม็ดเทาเนี่ยมีเม็ดเทา ครับ เมื่อเราดูด้านหลังเสร็จครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านข้างนะฮะเนี่ยครับ ด้านหน้าก็งามดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยงามจริง นะครับ เนี่ยดูด้านล่างฮะด้านล่างโอ้โหเม็ดมวลสาร ดูนะครับ ขอบข้าง นะครับ ดูขอบข้างเสร็จแล้วดู นี่ฮะดูข้างบนข้างล่างนะฮะโอ้โหสวยงามจริง เนื้อหนึกนุ่มมีเม็ดแดง ครับดูข้างมีเม็ด แดง มีมวลสารผงพุทธคุณ ดูข้างนะซ้ายขวานะฮะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สวยงามจริง พระองค์นี้นะครับ เป็นพระโชว์ของรุทธนะนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาอวดมาโชว์ ท่านก็อยากให้ท่านได้ดู ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับขยายดูด้านหน้านะฮะนี่โอ้โห เนื้อเน่าเข้าไปฮะโอ้โหดูซอกข้างบนนะ ขยายดูแบบกว้างๆเลยนะฮะโอ้โห ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าสวยงามขนาดไหน ขยายดูเม็ดดำเนี่ยเม็ดดำเม็ดออกเทาๆไม่ได้ดำสนิทนะฮะ ดูเลยครับรอยแตกลายงาโอ้โห ตรงนี้ใครได้ไปนะครับก็ต้องพูดถึงว่าเป็นจักรพรรดิของพระนะครับในเบญจภาคีนะฮะ ดูด้านหลังนะขยายให้ดูนะ โอ้โห เนื้อ เอเนื้อระดับ กับดูความเก่าครับ ความเก่าที่ จะปลอมเนี่ยก็ทำไม่เหมือนฮะเนี่ยครับดูนะครับเนี่ยสวยงามจริงๆครับ ครับก็ นี่คือพระสมเด็จ ที่รุทธนะมีนะครับเอามาเล่าให้ฟังครับว่า ประมาณนี้นะครับสวยงามครับติดตาตรึงใจครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดติดตามด้วยนะครับ พอมีพระดีๆก็จะได้มาชมกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ